สวัสดีค่ะ คุณครูทุกท่าน เรื่องของแรงแม่เหล็ก เป็นเรื่องที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่เด็กปฐมวัยก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ โดยการลงมือปฏิบัติ ได้หยิบจับสัมผัส และทำกิจกรรมกับแม่เหล็กโดยตรงสำหรับในกิจกรรมการเรียนรู้ในตอนนี้ ดิฉันจะนำทุกท่านมาชมตัวอย่างการจัดการเรียนรู้ ในตอนที่ชื่อว่าแม่เหล็กจะดึงดูดวัสดุบางอย่างเท่านั้น ซึ่งเด็กๆ นอกจากจะเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติบางประการของแม่เหล็กแล้ว เด็กๆ ยังจะรู้จักเกี่ยวกับวัสดุบางชนิดอีกด้วย กิจกรรมจะเป็นอย่างไร ลองไปติดตามชมด้วยกันนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเราต้องทำยังไงก่อนคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาทำด้วยกันนะ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรไป
แม่
แม่เหล็กนะ ทีนี้จำได้ไหมคะว่าแม่เหล็กสามารถทำอะไรได้บ้าง
ช้อนแล้วก็ที่หนีบแล้วก็แม็ก
ทำอะไรอะทำอะไรอะคะทำอะไรช้อน
กรรไกร
ทำอะไรทำอะไร
ดึงดูดกับไม่ดึงดูด
แม่เหล็กดึงดูดและไม่ดึงดูดสิ่งของบางอย่างใช่ไหมคะ เอาล่ะ ไหนใครจำได้บ้างว่า แม่เหล็กสามารถดึงดูดอะไรได้บ้าง โอเค น้องอาร์มค่ะ
กรรไกร
ดึงดูดกรรไกรใครอีก ใครจะตอบอีก ดึงดูดกับน้องดิว
ที่แม็ก
ที่แม็กเย็บใช่ไหมคะ แม็กเย็บกระดาษ น้องพอสค่ะ
ช้อน
ช้อน น้องออนทาน
ถ่าน
แล้วก็
วิส
ส้ม ทีนี้เมื่อวันก่อนเนี่ยน้องอาร์มบอกว่ามันมีช้อนบางอย่างที่แม่เหล็กก็ไม่ดึงดูดด้วยใช่ไหมคะ
สองสติก
ถ้าหากมันไม่ดึงดูดสิ่งของนั้นมันทำมาจากอะไรคะ
พลาสติก
พลาสติกใช่ไหมคะ ถามย้อนกลับไปหน่อยนะ ช้อนที่แม่เหล็กดึงดูดได้ ที่คราวก่อนเราเจอนี้ ช้อนนั้นทำมาจากอะไรคะ
เหล็ก
ฮะที่แม่เหล็กดึงดูดได้นะ
เหล็ก
เหล็ก
ดึงดูดได้นะ
ดึงดูดได้คือเหล็กแม็กเย็บล่ะ แม็กเย็บมันทำมาจากอะไร
เหล็ก
เหล็กใช่ไหมคะ เอ๊ะแล้วกรรไกรล่ะ
เหล็ก
อ๋อใช่ไหมคะเอาล่ะทีนี้ของที่ไม่ดึงดูดกับแม่เหล็ก อย่างเช่นอะไรดีนะ ลูกบอลลูกบอลทำมาจากอะไร
ดินสอ
เดี๋ยวทีละอย่าง
ไม้
ดินสอทำมาจาก
ไม้
ไม้ แล้วลูกบอลทำมาจากอะไรคะ ลูกบอลสีฟ้าๆจำได้ไหมทำมาจาก
พลาสติก
พลาสติกใช่ไหมคะงั้นเด็กๆรู้ไหมว่าไอสิ่งที่เอามาทำเป็นสิ่งของเนี่ยนะคะสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้เด็กบอกว่ามันเป็นมีเหล็กใช่ไหมคะมี อะไรนะพลาสติกมีไม้กรรไกรทำมาจากอะไรนะ
เหล็
เหล็ก
ก
เราจะเรียกสิ่งที่เอามาทำเป็นสิ่งของเรียกรวมๆกันว่า วัสดุเคยได้ยินคำนี้ไหมคะเด็กๆ
วัสดุเป็นของผสม
เดี๋ยว <laughs> เป็นของผสมเอาล่ะเด็กๆหันมาทางกระดานนิดนึงคุณครูจะเขียนคำใหม่ให้เด็กๆรู้จักคำนี้ วัด
วัสดุ
สอเสือ
วัส
ดอเด็กสระอุนะคะอ่านว่า
ดุ วัสด
วัสดุ
ุ
คือสิ่งต่างๆที่เราเอามาทำเป็นสิ่งของเนี่ยเราเรียกว่าวัสดุนะคะเดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างของมาด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนหันไปที่โต๊ะเลยค่ะ มาดูกันนะคะอันนี้เป็นวัสดุชนิดหนึ่งให้เด็กๆดูสิคะเราจะเรียกว่าอะไร
ผ้าไหม
ลองจับดูบอกได้ไหมคะมันคืออะไรคะ
ผ้าไหม ผ้าไหม
ผ้า ยังไม่ใช่ผ้าไหมเป็นผ้า ลองจับดูทีนี้ผ้าคือวัสดุแต่เราเอามาทำเป็นอะไรคะลูก
ถุ
มาทำเป็นถุงคุณครูให้เราลองจับเห็นไหม ต่อไป เด็กๆรู้จักของชิ้นนี้ไหม มันเป็นวัสดุที่ชื่อว่า <laughs> มันใช่แฟ้มเหรอแฟ้มหน้าตาแบบนี้เหรอลูก ใช่เหรอ แฟ้มที่หนูเคยเห็นมันทำมาจากสิ่งนี้ใช่ไหม สิ่งนี้เรียกว่า
พลาสติก
พลาสติกค่ะวัสดุก็คือพลาสติกเอาไปทำเป็นแฟ้มที่เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะ หรือเอามาทำเป็น
ถ้วย
ถ้วย เอ๊ะแล้วนี่คืออะไรล่ะ
กระดาษ
กระดาษเป็นวัสดุอีกชนิดหนึ่งกระดาษเอามาทำเป็นอะไรนะอันนี้คืออะไรคะ
ถุ
ถุ
ง
งกระดาษใช่ไหมคะถุงกระดาษ ไหนเด็กๆช่วยครูแยกซิอันไหนคือวัสดุ วัสดุมาวางทางนี้สิ่งของมาวางทางซ้าย เมื่อกี้วัสดุอันมีอะไรบ้างนะลูก วัสดุคือชิ้นไหนคะ
วางตรงนี้
ชิ้นไหนเอ่ยเป็นวัสดุ
ฉันจะวางไง
ทางนี้วัสดุทางนี้
แล้วแม่ดูอันนั้นดิ
หนูยังไม่ได้ดูโอเค ให้พอดูนิดนึง ลองจับคู่กันดีกว่าจับคู่ดีกว่าดูอีกทีนะดูอีกทีนะตอนนี้ของมารวมกันใช่ไหมคะลูก ถ้วยพลาสติกทำจากวัสดุคือชิ้นไหนคะ
ชิ้นนี้
ทำจากวัสดุคือ
พลาส
พลาสติกวางตรงกลาง
ติก ไม่มันแข็ง
ตอนนี้เด็กๆรู้จักคำว่าวัสดุกันแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้มี
วัสดุคือสิ่งต่างๆที่เราเอามาทำเป็นสิ่งของนะคะทีนี้แหละเด็กๆเคยเห็นของประเภทเดียวกันแต่ทำจากวัสดุต่างกัน คิดออกไหม ไม่เป็นไรคุณครูหมายมีตัวช่วยเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกัน
เดี๋ยวจะได้
เราจะมีอะไรไม่รู้ล่ะอยู่ในอะไรคะ
กล่องวิเศษ
กล่องวิเศษของเรา เอาละมาแล้วกล่องวิเศษ กล่องวิเศษมาแล้ว
เปิดเลยทุกท่าน
คราวนี้คุณครูจะให้เราเล่นเป็นเกมโดยการใช้ประสาทสัมผัสอย่างหนึ่ง
สมอง
เอ๊ะอะไร
มือ
เราจะเอามือล้วงลงไปแต่ไม่ดูนะจะไม่ดูนะล้วงแล้วก็คลำใช่ไหมคะแล้วก็ลองทำสัมผัส
เย็บ
แล้วให้เราบอกซิว่าสิ่งของเนี้ยคืออะไร ให้บอกแค่ในนี้มันจะมีของหลายอย่างให้บอกคนละหนึ่งอย่างเท่านั้นนะ
ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่รู้เลยลืมหมดเลย
ใครอยากเริ่มก่อน
โอ้
โอเคยกมือเร็วมากนิดเดียวค่ะให้ล้วงอย่างเดียวนะแต่ไม่ให้ดูนะแล้วคลำแล้วก็บอกเพื่อนซิว่าน่าจะเป็นอะไรหนึ่งอย่างแล้วก็ รู้สึกยังไงคะพอจับไปแล้วรู้สึกไง
รู้สึกเหมือน มีช้อนยาวๆแล้วก็ช้อนเล็ก
อ๋อเหมือนมีช้อนใช่หรือเปล่านะเอาล่ะลองเอาออกมาสิคะ เป็นช้อนใช่หรือเปล่าคะเพื่อนๆลองช่วยดูซิใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่นะคะเอาล่ะคุณแล้วช้อนมันทำมาจากอะไร
ช้อนไม้ ไม้
เอาล่ะเดี๋ยวคุณครูขอเอาให้เพื่อนๆได้ดูคนใกล้ๆนะคะ
บุญลายเป็นลาย
เป็นลาย
โอ้ไม่เป็นลายเสือ
เดี๋ยวทีละคนค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวนินิวถือไว้นะคะ ถือไว้นะ คนต่อไปใครดีคะ โอเค ขอเป็นน้องมิกล้วงเฉยๆนะลูกแต่ห้ามแอบดูนะ โอเค เก่งมากเลย มันคืออะไรคะ
ช้อน
ช้อนเหมือนกัน เอ๊ะ แล้วมันเหมือนของเมื่อกี้ไหมเนี่ย
ไม่ อันนั้นเป็นช้อนเหล็ก
ใช่หรือเปล่าให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ
ช้อนไม้
แต่นั้นเต้นว้ายเคยเห็นบ้าง เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมมันเป็น
หนูไม่เคยเห็นนะ เคย ตาน่ารัก
มันเป็นอะไรคะ
ช้อนเหล็ก
เป็นช้อน เหมือนกับสองอันแรกไหม เหมือนไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเป็นช้อนเหล็กเหมือนกันแต่สีขาว
ไม่อ่ะ
โอ้คิดว่ามันเป็นเหล็กสีขาวเหรอไปไหนคะโอเค
ไม่เคยมาของเขา
นั่งกลับมานั่งที่นะ น้องอามคิดว่ามันทำมาจากอะไรคะ
เหล็ก
เหล็กใช่หรือเปล่าเมื่อกี้เพื่อนๆได้จับแล้วมันใช่เหล็กไหม
ไม่ใช่
ใช่ อ๋อยกมือเลย
น้องมิกคิดว่าน่าจะทำจากอะไรคะ
แก้ว
แก้วเหรอทำไมถึงคิดเป็นแก้วอะคะ
เพราะมันเป็นแต่
อ๋อมันน่าจะแตกได้มันน่าจะเป็นแก้วงั้นคุณครูเฉลยนะอันนี้ทำมาจากดินเผาแล้วก็เคลือบเขาเรียกว่าเซรามิกเคยได้ยินไหมคะคำนี้
ไม่เคย
เป็นคำใหม่ของเด็กๆอีกแล้วเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะหรือที่เรียกว่าเซรามิกนะคะเอาละใครยังไม่ได้จับนะ
เซรามิกคุ้นๆนะ
โอเคอ่ะ ทีนี้คุณครูเอากล่องไปเก็บก่อน เอาละ
ลงมากันด้วย
คราวนี้ ไหนเราเอาช้อนมาวางกองไว้ตรงกลางด้วยกันสิ
นี่ อันนี้จัดให้ จัดให้อ่ะ
วาง
แบบนี้
เฮ้ยช้อนมาเลยเหรอ
ช้อนหมดเลยใช่ค่ะมีกี่คัน
ก็ช้อนกันเลยไม่ใช่สะพาน
1 2 3 4 5
ก็ช้อนกันเนี่ย
ทุกคน
6 มี 6
มี 6คันแต่มีอะไรที่แตกต่างกัน น้องอาร์มจะตอบว่ามันต่างกันยังไงคะ
อันนี้มันจะทำไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นลวดลายคล้ายๆของโบราณ
ค่ะใครตอบอีกค่ะ มันต่างกันยังไง
อันนี้ตัวมันเนี่ย มันไทรเซราทอปเลยอะ
อ๋อเหมือน
ไทเทดาท็อก
<laughs> มันคือชื่อของไดโนเสาร์ใช่ไหมครับหัวมันเหมือนหัวไดโนเสาร์ใช่ไหม โอเค อะไรอีกอะไรที่มันแตกต่างกันอีกน้องอาร์มตอบแล้วเดี๋ยวขอให้น้องมิกตอบ
มิก
ช้อน
<laughs>
เหมือนอันเนี้ย
อันนี้เหมือนตรงไหนคะเหมือน
มันเป็น
เพราะเป็นพลาสติกใช่ไหมคะเอาล่ะไหนใครยังไม่ได้ตอบน้องออมว่าไงเอ่ย
พลาสติก อันนี้มันคล้ายเป็นไม้
อันนี้คล้ายๆเป็นไม้ใช่นะคะ
แต่ มันไม่ใช่
เพราะฉะนั้นช้อนพวกนี้มันคือช้อนแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือมันทำมาจากวัสดุที่เป็นยังไงกัน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันใช่มันทำจากวัสดุคนละอย่างเลยซึ่งเด็กๆบอกว่าอันนี้เป็นพลาสติกใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็น
พลาสติ
พลาสติก
ก
อันนี้เป็น
เหล
เหล็ก
็ก
อันนี้เป็น
ไม
ไม้
้
แล้วนี้ล่ะคะ
แก้ว
ไม่ได้เป็นแก้วแต่เมื่อกี้คุณครู
ดินเผา
ดินเผา
ดินเผาเคลือบใช่ไหมคะเรียกอีกอย่างว่าเซรามิกอัน
เอละของ
เซราท็อป
นี้ล่ะ อันนี้ล่ะ น่าจะทำจากอะไร
โบร
เหล็ก
เหล็กใช่หรือเปล่า
น่าจะทำจากโบราณ
ของโบราณแต่มันไม่ใช่เหล็กมันทำมาจาก
เหมือนกันนะ
ทอง เป็นทองเหลืองทองเหลืองนะคะ
นี่
ทองเหลืองขอ
ใช่เอาล่ะทีนี้
ท องเหลืองพอ
เอ๊ะเมื่อคราวที่เราเล่นเกี่ยวกับแม่เหล็กใช่ไหมคะลูก
ใช
คุณครู่ไม้สงสัยจังเลยอ่ะถ้าเราเอาแม่เหล็กมานะแล้วก็เอามาไว้ใกล้ๆของพวกเนี้ย เด็กๆคิดว่าจะเป็นยังไง
มันก็จะติดมันก็จะติดอันนี้
ว่า จะโดนมันจะติดอันนี้
มันก็ติดอันนี้อันเดียวอันอื่นมันไม่ติดเพราะมันเป็นไม้
ร้อน โอเคเดี๋ยวคุณครูไม้จะให้เด็กๆได้มีโอกาสได้ลองนะคะ
เลือ
ถ้าหากว่าช้อนไหนที่เด็กคิดว่าที่ สามารถดึงดูดกับแม่เหล็กได้ให้เอามาวางที่ฝั่งนี้ ส่วนวัสดุไหนที่ ไม่ดึงดูดแม่เหล็กไม่ดึงดูดให้เอามาไว้
ตรงฝั่งนี้
ฝั่งนี้ เด็กๆลองคิดนะว่าของพวกนี้อันไหนบ้างที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้อันไหนบ้างที่แม่เหล็กไม่ดึงดูดนะคะลองไล่ทีละอันเลยนะ อันนี้ก่อน คิดว่า
ไม่
ดึงดูดหรือไม่ดึงดูด
ไม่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 
แล้วมีใครคิดว่าดึงดูดไหมมีไหม ไม่มีงั้นคุณครูวางตรงนี้นะคะ อันที่สอง
ดึงดู
ดึงดูดหรือไม่ดึงดูด
นี่เลย
มีใครคิดว่าไม่ดึงดูดบ้าง ไม่มี งั้นวางตรงนี้นะ อันต่อไปค่ะที่สามคิดว่าไงคะ
ไม่ดึงดูด
ไม่
ไม่ดึงดูดเอาไว้ทางไหนดี ทางนี้ อันนี้ล่ะ
ไม่ดึงดูด
ไม่ดึงดูดอยู่ทางไหนดี
ทางนี้
เอ๊ะอันนี้ล่ะ
ไม่ดึงดูด
อ๋อมี2ไอเดียซะแล้วอ่ะน้องอาร์มคิดว่ามันไม่ดึงดูดเพราะอะไรคะ
ก็เพราะว่าอันนั้นมันเป็นหินเผา
น้องมิวน้องนินิว คิดว่าดึงดูดเพราะ
เห็นมันเหมือนเหล็ก
เห็นมันเหมือนเหล็กเอ๊ะถ้ามี2ไอเดียแบบนี้ทำยังไงดีนะ
เอาเหล็กมาเลย
จะทดลองเลยใช่ไหมจะลองเลย
มาดูเลย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเราเอาวางไว้ตรงกลางระหว่าง2อันนี้ก่อนดีไหม เพราะเราไม่แน่ใจว่ามันจะดึงดูดหรือไม่ดึงดูดเอาละค่ะสุดท้ายอันนี้
ไม่ ไม่ดึงดูด
เอาละบางคนบอกดึงดูดบางคนบอกไม่ดึงดูด
ดึงดู
ทำไมถึงคิดว่าน่าจะดึงดูดคะ
เพราะว่ามันเป็นเหล็
มันเหมือนกันอันเหมือนกับอัน
ก
อ๋อส่วนคนที่คิดว่าไม่ดึงดูดเป็นเพราะอะไรคะ
นี้ เพราะมันเหมือนกับอันนี้
มันคล้ายๆเหมือนอันนี้ใช่ไหมคะโอเคงั้นเราเอาวางตรงกลางก่อนดีไหมเพราะเราไม่แน่ใจเอาล่ะทีนี้เราจะทำยังไงดีนะในการที่จะมาตรวจสอบกัน
แม่
โอเคจะใช้แม่เหล็กเอามาทำยังไงคะลูก
มาดู
เอามาไว้ใกล้ๆใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วคอยดูว่ามันจะ
ดูไม่ลง
ดึงดูดใช่ไหมเราใช้คำว่าดึงดูดหรือไม่ดึงดูดแต่ก่อนอื่นคุณครูต้องให้เด็กๆช่วยกันบันทึกสิ่งที่เราคาดคะเนก่อน
ไม่ดึงดูด
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วตรงนี้นะคะคุณครูมีใบบันทึกให้ เครื่องหมาย question mark คือสิ่งที่เราคาดคะเนเรายังสงสัยไม่แน่ใจให้เราวาดภาพของที่เราคาดคะเนว่าแม่เหล็กจะดึงดูดซึ่งในตอนนี้ก็คือ
ปริศนา
ช้อนเหล็กใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวาดอันนี้ให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวคุณครูจะแจกแม่เหล็กให้แล้วเราไปลองถ้าเราลองแล้วเราพบว่าแม่เหล็กดึงดูดอะไร ก็ให้มาวาดที่ข้างนี้ เป็นสิ่งที่เราพบโอเคเดี๋ยวคุณครูแจกตัวนี้ให้เราวาด สิ่งที่คาดคะเนก่อนนะคะ เด็กๆคะวาดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆได้เขียนชื่อของวัสดุลงไปในภาพของเราด้วยว่าช้อนของเราเนี่ยทำจากวัสดุอะไรแต่คุณครูจะเขียนบนกระดานให้นะคะ ก่อนอื่น เด็กๆใครวาดช้อนคันนี้บ้างคะใคร
ไม่มี
หนูวาดน้องออนวาดช้อนคันนี้ไหมคะวาดไหมวาดนะคุณครูจะเขียนชื่อบนกระดานแล้วหนูเขียนชื่อของวัสดุลงไปด้วยนะคะช้อนนี้ทำจากวัสดุชื่อว่า เหล็ก สระเอ หอหีบลอลิงไม้ไต่คุกกอไก่ ใครที่วาดภาพช้อนคันนี้ให้เขียนคำว่าเหล็กลงไปด้วยค่ะ